โอเคครับผมวันนี้ผมก็จะมาแจกอ่าระบบ whitelist นะครับผมก็ เครดิตก็แงะมานะครับ ก็ผมเป็นคนทำแจกเองนี่แหละครับ แต่ผมก็แงะมานะ ใครที่เป็นคนทำก็สามารถทวงได้นะครับ ก็ใครที่มันคุ้นๆก็สามารถ ทวงได้นะครับ ก็ไปเริ่มอ่า ทำกันเลยอย่างแรกมาที่สคริปต์ของเรานะครับสคริปต์ของเรานะ ก็หน้าตาสคริปต์ของผมก็เป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ ไปที่ระบบนะครับอันนี้ผมก็แจกไว้ด้านใต้คลิปนะครับ ก็ไปดาวน์โหลดมานะครับ ก็จะได้หน้าตาเป็นอย่างนี้ครับก็รายละเอียดก็ ระบบ whitelist นะครับ by BeR KeR นะครับ ก็แจกโดย BeR KeR เครดิตก็แงะมานะครับ ก็ อย่างแรกนะครับอ่าไม่ใช่ชาลีลาลงลงในอ่า Player Data นะครับ ที่สคริปต์ของเรา ก็อันนี้เราก็เว้นวรรคมา แล้วก็แท็บมาหนึ่งครั้งแล้วก็มาตรงนี้แล้วคัดลอกมา ลองเอาให้หมดนะครับปั๊บ แล้วก็ปั๊บเอาแล้ว compile ดู แต่อันนี้ผมมีแล้วไงผมจะไม่ลงให้นะครับ compile ดูก็ไม่มี error อะไรนะครับ ก็ ลงใน on player spawn player spawn นี่ แท็บมานะครับ เพื่อความเป็นระเบียบครับ แล้วก็ไม่ขึ้นเตือนนะ ก็กลับมาปั๊บ นะครับเรามาที่สคริปต์ของเรา ปั๊บ compile นุ่มจะสอนเร็วหน่อยนะครับ พอดีรีบนะ ไปทำระบบอื่นต่อนะครับก็ อันนี้ลงล่างสุดสคริปต์นะครับ ถ้าเวลา compile มันแหลกๆก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ก็ ไม่รู้มันเป็นเพราะอะไรนะครับ ก็ ก็รันได้ปกตินะ ก็อันนี้ลงล่างสุดสคริปต์เหมือนเดิม ลงเลื่อนมาล่างสุดสคริปต์ ก็ปกตินะครับ ก็เข้าเกมไปดูนะครับ ก็วิธีใช้งานนะครับ ก็ ทับ แอด พี ซี ตามด้วยชื่อนะครับ ก็ แล้วผมเข้าเกมไปให้ดูนะครับ จะเป็นยังไง เกมไปดูนะครับ เอ่อใครที่อยากได้ระบบอะไรก็สามารถขอผมได้นะครับก็ผมทำเป็นหมดทุกอย่างนะครับก็ ไม่ได้เขียนเองหรอกครับก็เน้นเน้นเน้นแงะมากนะครับก็เออ ก็นี่นะครับคุณไม่มี whitelist กรุณาติดต่อขอสอบได้ที่ Discord Server เท่านั้น ก็จะเด้งเตะนะครับก็ให้เราออกเกมครับ ที่ เอส คิว แอล ของเรา มีสำหรับใครที่แบบยังยังไม่ได้แบบ ยังไม่มีคนเล่นครับแล้วก็จะเพิ่มให้ตนเองนะครับก็ ไม่มีคนอื่นที่จะเพิ่มให้นะไม่มีแอดมินคนอื่นนะครับก็ที่ เอส คิว แอล ของเรานะครับ Player กด edit ไปที่ชื่อเราครับก็ไปกด edit แล้วก็เลื่อนมา อัน เอส คิว แอล ถ้ามันเป็นแบบแนว ดี เอ็ม มันก็จะต่างกันนะครับก็เขียนว่า whitelist อย่างเดียวนะครับก็อันนี้จะเขียนว่า player whitelist แล้วอีกสคริปต์หนึ่งก็จะเขียนว่า p whitelist นะครับก็ ก็ อันไหนที่เขียนว่า whitelist เนี่ยคำเนี้ย ครับก็ให้ไปเลยนะครับก็อันนี้ผมหนึ่งนะ ประมาณนี้แล้วเข้าเกมต่อ อาจจะแหลกๆหน่อยนะครับก็ คอมุมกลางนะ เอ่อมีคนขอมาระบบนอนเตียงแล้วผมสอนให้นะครับก็ น่าจะ เร็วๆนี้ครับก็สอนให้เลย ก็ปกตินะ อ่ามันจะแหลกๆหน่อยนะผมขอ ขออนุญาตปรับอ่าภาพขึ้นหน้าจอนะ กันแหลกนะ ก็วิธีใช้งานก็ตามที่ผมบอกนะครับก็ทับ แอด พี ซี พี ซี ก็ปรับได้ตามชื่อ ก็คุณได้ให้ whitelist คอม กับผู้เล่นเออเรียบร้อยนะครับก็ ประมาณนี้นะก็ประมาณนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับตามด้วย ก็หน้าผมแจกนะ อยากได้ระบบอะไรแล้วก็แจกเลย ประมาณนี้ครับขอบคุณครับ